ครับผมซึ่งนักธุรกิจนะครับทางด้านของกลุ่มฝั่งธนบุรีนะครับได้ทำการร่วมกันสมทบเงินเข้ากับกองทุนช่วยเหลือชาวนาเป็นครั้งที่ 2 โดยผู้บังคับการตำรวจนครบาล 8 นะครับในฐานะผู้ประสานงานนั้นจะเดินหน้าเชิญชวนให้กับคนในพื้นที่ครับร่วมกันสมทบเงินจนกว่าจะเพียงพอให้กับธกส.จ่ายค่าจำนำข้าวครับ พลตำรวจตรีรัชดากรยิ่งยงผู้บังคับการตำรวจนครบาล 8 พร้อมด้วยพันตำรวจเอกนิพนธ์เจริญศิลป์ผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลทุ่งครุนักธุรกิจและประชาชนฝั่งธนบุรีได้ร่วมกันสมทบเงินเข้ากองทุนช่วยเหลือชาวนาที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.สาขาทุ่งครุ ผู้บังคับการตำรวจนครบาล 8 ในฐานะผู้ประสานและดูแลการสมทบเงินของบรรดานักธุรกิจระบุว่าเห็นใจชาวนาที่ได้รับความเดือดร้อนยังไม่ได้รับเงินจำนำข้าวจึงได้เชิญชวนนักธุรกิจและประชาชนในพื้นที่ฝั่งธนบุรีร่วมกันสมทบทุน ซึ่งการระดมทุนก่อนหน้านี้ได้เงิน 19 ล้านบาทรวมกับในวันนี้อีก 7 ล้าน2แสนบาทเพื่อให้ธกส.นำไปช่วยเหลือชาวนาได้อย่างต่อเนื่อง
การชวนกันทำดีครั้งนี้ก็คือ ชวนกันมาช่วยเหลือชาวนา ซึ่งเป็นคนปลูกข้าวให้เรากิน ไม่เกี่ยวกับเรื่องอะไรทั้งสิ้นครับ เพียงหวังอยากจะช่วยเหลือพี่น้องคนไทยด้วยกันแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งเราได้รวมจิตรวมใจ ช่วยกันมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว 19 ล้าน วันนี้ก็ได้อีก 7 ล้านกว่า ก็เขาจะทยอยมาเรื่อยครับ ก็แล้วแต่พี่น้องครับในกลุ่มนักธุรกิจซึ่งจะเขา จะรวมตัวกันมาช่วยชาวนา ถ้ามาอีกก็มาเรื่อยๆ ซึ่งเราจะนัดกันทุกวันศุกร์ครับ จนกว่าจะเรารู้สึกว่าจะ น่าจะพอแล้วนะครับ ถ้าไม่พอก็ระดมความเรื่อยๆครับ
นายสมเจตวุฒิเลิศเจริญวงศ์ประธานชมรมนักธุรกิจโชคดีกล่าวว่าได้นำเงินมาสมทบเข้าสู่กองทุนเพราะต้องการช่วยเหลือชาวนาผู้ปลูกข้าวที่กำลังได้รับความเดือดร้อนเพราะรัฐบาลในขณะนี้เป็นเพียงรัฐบาลรักษาการไม่มีอำนาจเต็มในการช่วยเหลือชาวนาได้และยังคงถูกขัดขวางช่องทางการหาเงิน
ก็เรามองดูแล้วคงจะเป็นส่วนย่อยจากที่ปัญหาที่มีจากเรื่องของการจำนำข้าวในส่วนที่ ปัญหารัฐบาลตอนนี้เป็นปัญหารัฐบาลเฉพาะกาลทำให้การดำเนินการ จัดสรรเรื่องการเงินให้ก่อทางธกส.เนี่ย รู้สึกจะบกพร่องไปในส่วนนี้ทำให้การดำเนินการส่วนนี้ไม่สมบูรณ์ทางภาคประชาชนเห็นถึงความจำเป็นนะฮะก็เลยได้รวมตัวกันแล้วก็สนับสนุนในเรื่องการนำเงินมาฝากเพื่อให้กับธกส.นำไปช่วยเหลือชาวนาอีกทอดหนึ่งครับ
เช่นเดียวกับนายสุวัฒน์โกวิทเจริญสุขเหรัญญิกชมรมนักธุรกิจโชคดีที่ต้องการสมทบเงินช่วยเหลือชาวนาเพราะภาคธุรกิจเล็งเห็นความเดือดร้อนและต้องการบรรเทาทุกข์ให้กับชาวนาด้วย หลังจากนี้นักธุรกิจฝั่งธนบุรีจะรวมตัวกันในทุกวันศุกร์เพื่อสมทบกองทุนช่วยเหลือชาวนาของธกส.จนกว่าจะมีเงินเพียงพอจ่ายให้กับชาวนาที่ยังไม่ได้รับเงินค่าจำนำข้าว